สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเก๋ศิลาตากนะคะ วันนี้เรามีออเดอร์เข้ามา วันนี้สิบล้อคันใหญ่จะมารับหินเป็นออเดอร์ใหญ่ วันนี้เราจะขึ้นเต็มคันนี้
ส่งไหนครับ
ชุดนี้จะมารับไปภูเก็ตนะคะ
โอ้ไปภูเก็ตเลย อันนี้คือรถของลูกค้าเองมารับเอง
รถของลูกค้าค่ะ ลูกค้าส่งรถมารับ
แต่ถ้าเราไปส่งก็ได้ใช่ไหม ถ้าลูกค้าแบบว่าไม่มีรถหรืออะไรเงี้ยครับ
ถ้าลูกค้าไม่มีรถเราก็มีรถบริการอยู่ค่ะ ก็จะมีค่าจัดส่งตามระยะทางว่ากันไปอันนั้น
อ่าเป็นรถของเราเอง จ้าตรงนี้เราก็ส่งได้ทั่วประเทศเลย
จ้ะ ทั่วประเทศค่ะ
โอเค
ค่ะ
แล้วหินตัวไหนครับ คุณเก๋ที่ลูกค้าสั่ง
วันนี้วันนี้เราจะมีขึ้นขาวจีนนะคะ หกสิบ แอล
อ่า
ขาวจีน หกสิบ แอล แล้วก็จะมีขาวจีน หกสิบคูณเก้าสิบ เอ่อเทาจีนดอกเล็ก หกสิบคูณเก้าสิบ แล้วก็หินดำอินเดีย หกสิบคูณหกสิบ
พาไปดูคร่าวๆได้ไหมครับว่าหินตัวไหน
ได้ค่ะ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเชิญค่ะ
ครับ อ่ายังยังไม่ถึงอีกครับ
เดี๋ยว ยังค่ะยังหินที่เราเตรียมไว้จะอยู่ข้างในนู่นเลยค่ะ
โอ้ โอ้โห ผมเดินมาไกลมากเลยนะเนี่ย
<laughs>
ดูสิ เดินมาจากตรงนู้นนะครับ ก็คือด้านหน้าเนาะ
ค่ะ
ที่รอลูกค้ามาขึ้นของ
เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าหินสต็อก
นะครับ
หินสต็อกกับหินมาตรฐาน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะไว้ด้านใน
อ๋อ ก็เป็นเป็นหินที่แบบว่าลูกค้าเขาซื้อกันประจำอยู่แล้ว
ซื้อยก ซื้อยก
อ่า
ซื้อยกกอง ยกก้อน ยกแผ่น
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะรถคันนี้เป็นรถลูกค้าหรือว่าเป็นรถของเราครับพี่เก๋
อันนี้เป็นตู้คอนเทนเนอร์วันนี้รถมาลงของที่ร้านค่ะ
อ๋อ
สินค้าเข้าใหม่ค่ะสินค้าเข้าใหม่
รถสินค้าที่มาส่งเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ อันนี้เราเดินไกลเลยนะครับ ถึงครับพ่อเหนื่อย
ไปลุ้นต่อกันค่ะ
โอเค
ข้างหน้า ตัวนี้เป็นขาวจีน หกสิบ แอล นะคะเดี๋ยวเราก็จะให้รถ
อืม แผ่นใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้รถเข้ามาตักแล้วก็คัดเอา สินค้าที่มีคุณภาพขึ้นรถเท่านั้น
โอเค แล้วก็ตัวไหนอีกนะครับที่พี่เก๋บอกว่า
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมี หกสิบคูณเก้าสิบ นะคะ
ก็คือตัวเดียวกันเนาะแต่ขนาดไม่เท่ากัน
หกสิบคูณเก้าสิบ ใช่ หกสิบคูณเก้าสิบ ก็จะเป็นตัวขาวจีนหินตัวนี้เหมือนกัน แต่เป็นขนาด
อ๋อ
หกสิบคูณเก้าสิบ
โอ้ซื้อเยอะเลย
เดี๋ยวเราก็มีตักใส่เลทไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะยกเลทออกไป
โอเค
แล้วก็ยกขึ้นจัดเรียงให้ลูกค้า
ครับ เอ๊ะสงสัยนิดนึงครับพี่เก๋ลูกค้าที่ซื้อเยอะขนาดนี้เขาทำอะไรอยู่ที่ภูเก็ตเหรอครับ
อันนี้ลูกค้าของเก๋เขาจะเป็นทั้งผู้รับเหมาแล้วก็เป็นร้านหินด้วยนะคะ
อ๋อก็คือซื้อซื้อไปขายต่อด้วย
ส่วนใหญ่ใช่
แล้วก็
ใช่
ซื้อไปทำงานรับเหมาด้วย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ส่วนใหญ่ลูกค้าเก๋ก็จะเป็นลักษณะผู้รับเหมา แล้วก็เป็นร้านหินซึ่งมีหน้าร้านอยู่เพื่อรับออเดอร์
อ๋อ
เขาก็จะส่งออเดอร์เข้ามา
เราก็จัดส่งให้
เราก็มีหน้าที่ take care ลูกค้า จัดส่งตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ
โอเค เดี๋ยวเราไป รอเอาหินขึ้นรถกัน
เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวเราไปดูว่า เอ่อ เขาจะจัดเรียงสินค้าขึ้นรถยังไงกันได้บ้าง เราไปดูในการบริการของเรานะคะ
ครับ
เชิญค่ะ
ตอนนี้ ก็กำลังเอาไปเรียงเข้าไป ด้านในนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปได้เกือบ เกือบจะครึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอ รอให้ น้องๆพักก่อนนิดนึงนะฮะยังเหลืออยู่ข้างล่างอีกนิดนึงเราก็จะมีตัวชิ้นยาวนะครับที่จะขึ้นไปต่อนะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัว แผ่นยาวนะฮะ ก็เอามาเตรียมรอขึ้นนะครับ อืมอันนี้ก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราขึ้นแผ่นยาวแล้ว ใช้เวลา ครึ่งค่อนวันนะในการขึ้น เดี๋ยวเวลาเรา ขึ้นของนะก็จะมีแล้วแต่ชิ้นแล้วแต่งานนะครับใช้ ตัวยกนะครับ เกือบเสร็จแล้วทุกคน
โอเคค่ะ ตอนนี้การขึ้นสินค้าของเราตอนนี้ก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
อ่าขึ้นของครบหมดแล้วนะครับ
เรากำลังจัดเรียงเช็คเช็คสภาพความเรียบร้อยว่าหิน ที่จะต้องออกไปจากที่นี่มันมีความปลอดภัยไหม ตอนนี้ เรียบร้อยหมดแล้วนะคะกำลังถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เรามาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว
อ่า
นะคะรถเตรียมจะออกได้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะสำหรับ Big Order ในวันนี้
อ่า
ออเดอร์ใหญ่ ๆ อย่างนี้ลูกค้าคนไหนสนใจทักเข้ามาได้นะคะ เราพร้อมดูแลคุณลูกค้าทุกคนทุกเจ้า
จัดส่งให้ทั่วประเทศ
ทุกคนเรา ใช่ค่ะ เราเรามีรถบริการจัดส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศนะคะ หรือว่าถ้าคุณลูกค้าไม่ใช้บริการรถของเราจะจ้างรถมารับเองแบบนี้ก็ได้ เราพร้อมดูแลในการขึ้นสินค้าการจัดเรียงสินค้าให้นะคะ
อ่า
ทุกอย่างคุณภาพแน่นอนค่ะ
ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่
คนสนใจติดต่อเก๋ศิลาตากนะคะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณครั บ
บ๊ายบาย